ชนะตั้งแต่ยังไม่ได้แต่ง เออชนะตั้งแต่ยังไม่ได้นับหนึ่งอ่ะเข้าใจไหม
พี่ออสกดหนึ่งมาแล้ว พี่ออสกด
ตัดชุดเจ้าเพื่อนเจ้าสาวให้หนูด้วยนะ
เออเนี่ยกดไวแบบเนี้ยชอบ
เตรียมเจ้าเพื่อนเจ้าสาวเตรียมใส่ชุดขาวเราจะไม่เหมือนใคร ใส่ชุดขาวไปวัดถือศีล
โอ้ย
จะต้องมาแล้วกันหนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ
โอ้ย หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าเอาไปหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ พี่พี่หมวยครับหนึ่งอ่าพี่หมวยพี่หมวยครับ
พี่หมวยจ๋าแขกให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ๋าเป็นไรอ่ะ
พี่หมวยพี่หมวย พี่หมวย
คนเรานะแข่งบุญแข่งพายมันแข่งได้
อะไรพี่ฝนมาหมวยโค้กอะไรล่ะ
แข่งเรือแข่งพายมันแข่งได้ แต่แข่งกันมีผู้ชายมันแข่งกันไม่ได้หรอก
แข่งกันปะเราผ่านมากี่คนแล้ว
อ่าได้นะน้ำฝน
บอสจะไปสู้
หล่อนนี่ดูถูกฉันเกินไปแล้ว
อะไรหรือเปล่า
ทุเรียนสวยด้วยสี่ประเด็นน่ะ
นั่นแหละสวยมาคนขายอ่ะ
เออชนะตั้งแต่ยังไม่ได้แต่ง เออชนะตั้งแต่ยังไม่ได้นับหนึ่งอ่ะเข้าใจไหม
พี่ออสกดหนึ่งมาแล้ว พี่ออสกด
ตัดชุดเจ้าเพื่อนเจ้าสาวให้หนูด้วยนะ
เออเนี่ยกดไวแบบเนี้ยชอบ
เตรียมเจ้าเพื่อนเจ้าสาวเตรียมใส่ชุดขาวเราจะไม่เหมือนใคร ใส่ชุดขาวไปวัดถือศีล
โอ้ย
จะต้องมาแล้วกันหนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ
โอ้ย หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าเอาไปหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ พี่พี่หมวยครับหนึ่งอ่าพี่หมวยพี่หมวยครับ
พี่หมวยจ๋าแขกให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ๋าเป็นไรอ่ะ
พี่หมวยพี่หมวย พี่หมวย
คนเรานะแข่งบุญแข่งพายมันแข่งได้
อะไรพี่ฝนมาหมวยโค้กอะไรล่ะ
แข่งเรือแข่งพายมันแข่งได้ เขาเล่นบอร์ดเกมกันอยู่เขาแข่งกันแล้วก็ ใครแพ้ก็โดนทำโทษอะไรกันก็ไม่รู้ค่ะเห็นก็เล่นกันนะ นั่งเล่นกันอยู่ วัยรุ่นแต่เขาดีเขาเข้ากับ เข้ากับเด็กได้เร็วเขาอยู่กันเขาเข้ากันได้เร็วอะไรกันได้เร็ว ปอดเขาเป็นคนแบบเข้ากับคนอื่นง่าย อัธยาศัยดี เขาเข้ากับเด็กๆได้ง่ายเราก็ดีอ่ะ อยู่ด้วยกันแล้วมันเข้ากันได้ง่ายมันก็แบบเราก็สบายใจ นะเวลาแบบ แฟนเราเข้ากับพนักงานได้อะไรได้อ่ะมันก็แบบสบาย เขาก็ไม่เหงาด้วยไง ใช่ไหมล่ะ เขามาอยู่ต่างบ้านอย่างเงี้ยเขาก็ จะเข้ากับคนอื่นได้อะไรได้เขาก็ไม่เหงา ฟอร์ดเขาเล่นบอร์ดเกมกับเด็กๆค่ะ เรื่องก็เยอะมึงลองมาเป็นแม่ค้าขายทีละลูกดู ชาวสวนน่ะง่ายจะตายหา ขายก็ขายแบบยกคันยกรถเหมาตัดทั้งสวน
ฟอร์ดฮามากเก่งมากแก้ไขสถานการณ์ตึงเครียดให้สนุก
ลำบากก็แค่ดูแลใส่ปุ๋ยใส่ยาแค่นั้นแหละลำบากคนละอย่าง
<chuckles>
แต่คนขายเนี่ยมันลำบากตรงไหนมึงรู้ไหม ลำบากตรงที่ลูกค้ามันเรื่องเยอะเรื่องมากขายของก็ต้องเคลมต้องดูแล มึงไม่นับเนี่ยลูกน้องกูประมาณสามสิบคนเนี่ยถ้ามึงไม่ให้กูขายราคานี้กูจะอยู่ยังไง อย่างนี้แหละคอมเมนต์รันเชียวนะ
เรามีการบอกว่าลองมาปลูกดูด้วย
มึงกูก็ปลูกอยู่บ้านกูก็มีทุเรียนไม่ใช่บ้านแม่มึงปลูกอยู่บ้านเดียวที่ไหนล่ะ มึงขายได้มึงก็ไล่ขายไปเซ่ ขายถูกไปเซ่คนจะได้แห่ไปซื้อร้านมึง ถ้ามึงขายถูกได้มึงก็ไล่ขายไปเลยไล่ในสวนมึงอะ ปลูกด้วยขายด้วยมึงขายถูกทำไมคนจะไม่ไปซื้อ
เอา F ก่อนทุกคนลูกนี้เอา F ก่อนเร็ว F ก่อน F ก่อน
แหม แค่นี้มึงพูดแบบนี้เลย
มึง
กูแค้นกูแค้นกูแค้น
แขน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 
เอาน้ำ เอาน้ำให้กูหน่อยกูแค้น